สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยเมตาเกม วันนี้อยู่กับปาลักและเกม Legends of Runeterra ในหัวข้อ รีวิว เด็ค Leona Lux ครับผม deck นี้เป็น control แบบเต็มสูบ ดังนั้นกว่าจะเก่งก็ turn หกขึ้นไปนะครับ ต้นเกมลงการ์ดจำพวก Daybreak ให้เยอะเข้าไว้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Solari Soldier Solari Shieldbearer Solari Priestess เพื่อให้ Leona ครับ level up ได้อย่างรวดเร็ว Leona มีหน้าที่ในการบล็อกฝ่ายตรงข้าม และคอย stun ตัวที่เก่งที่สุดของศัตรูครับ ดังนั้นเนี่ย พอ Leona level up แล้ว ลงเจ้านี่มาฮะ เลวุนมาปุ๊บ Daybreak สุ่มการ์ด Daybreak ขึ้นมือเราหนึ่งใบ แล้วก็ เราสามารถใช้ Daybreak ได้แบบไม่จำกัดแต่ว่าต้องเป็นใบแรกของเธอเท่านั้นทำให้ Leona นะครับ stun ได้เรื่อยๆครับผม ของดีเลยทีเดียว turn หกเป็น turn ตัดสินครับว่าเราจะสามารถลง Lux ได้หรือเปล่า Lux เนี่ยเราเอามาเพื่อสแปมเวทมนต์จะได้เสก Final Spark ได้บ่อยๆครับผม ซึ่งเวทมนต์ที่เราสแปมเนี่ยก็อย่างแรง ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็น Remembrance Star Shaping เอาไว้ heal แล้วก็สุ่มการ์ด Celestial อีก Concert Strike ครับผม เอาไว้แบบลุมตีฝ่ายตรงข้ามที่แบบตัวใหญ่เงี้ยเคลียร์ได้เช่นกัน unit อีกตัวที่อยากพูดถึงคือนี่ฮะ Radiant Guardian ไล่ห้าได้ห้าห้าครับผม ถ้าเกิดเธอนั้นมี unit เราตาย เธอจะได้ Lifesteal แล้วก็ได้ Tough ด้วย พวก unit ที่ต้นเกมเก่งครับจำเป็นเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ตายซะก่อนที่จะได้ลง Lux ครับผม ลง Lux มาแล้วเราก็ต้อง spam spell อีกครับ เพื่อให้ตัวของ Lux เนี่ย level up และยิง Final Spark ได้ แต่เมื่อ Lux ลงมาแล้ว ยิง Final Spark ได้แบบรัวๆเนี่ยฝ่ายตรงข้ามจะพลิกเกมกลับมายากครับผม ดังนั้น deck นี้เนี่ยเป็น deck control ที่เรียกว่าเก่งช่วงท้ายเกมค่อนข้างหนักเลย แต่ถ้าเกิดต้นเกมตายก่อนก็ตัวใครตัวมันนะ โอเค อธิบายประมาณนี้ ไปดูกันดีกว่าว่า deck นี้เล่นยังไงครับ ตอนนี้เล่น Leona ละครับ เจอกับไดอาน่าน็อกเทิร์นจัดว่าแสลงเลยแหละ เพราะว่าตัวของน็อกเทิร์นเนี่ยมันเร็วมาก ถ้าเราไม่มีตัวยันแต่แรกเราจะแย่เอานะฮะ รีบเล่นทั้งนั้น มาแล้ว
They forced us to choose death or the blade.
อาจต้องยอมเจ็บหลายๆอย่าง เพราะเขาเร็วมาก
Temperamental as moonlight.
Darkness hides my path.
เข้ามาสี่
No more hiding.
เอ้ย ลุยครับผม คืนครับบ้าง เก็บมานาไว้ครับสำคัญ
Hide no longer.
หืม อู้ คอมโบรัวๆเลยเว้ย เอาไปยังไงดี ต้องยอมตายอ่ะ
We were peaceful once.
ตันมันไว้
First light illuminates the
ตัวนี้นะ save damage มันหน่อยก็ยังดีครับผม ช่วย save นิดนึง
Her flowers bring the moonlight with them.
โอ้โห ไป stun ตัวนั้น เข้าสองสิ่งนี้ ก็ยินบล็อกได้นะ ตัวแสบไปเนี่ย
Whatever the cost. Try to leave a dent.
ต้องยอมเสียฮะ งั้นตายก่อน
We will be free.
จะพอไล่ไหม แซกจั่วเลยวะ โคตรใจ จะปิดเกมแล้วสินะ โอเค ขอเล่าคืนบ้าง เหนื่อยมานานแล้ว
The sun is shining. We should too.
โอเค
The moon is our queen.
ได้ ฮะ
The night, her kingdom!
เราบล็อกได้
Ill met by moonlight.
เรามี barrier ครับผม ไม่ตีด้วย เอานี้ก่อน
Pushing my limits!
โอเค แปลงร่างแล้ว Final Spark ขึ้นมือ ยิงแม่งหลายตัวเนี่ยแหละ แซกทิ้งเลยเว้ย อย่างนี้เข้าเต็มปะ หรือเป้าหาย เข้าเต็มครับผม ตีก่อน ไม่บล็อกด้วย อีกทีนึง ได้ แซกจั่วว่ะ รัวๆมาครับ สิบมานา
And here's where I paint my constellation.
อืม สองเหลือแปด
My faith protects me.
ไปเลยตัวบล็อก
Chosen of the moon.
เดี๋ยวหน้ามาอีกแล้ว
Chosen of cowards and blasphemers.
อ่ะ แล้วทำไง อู้สตันสองตัว ก็ต้องโอเคนะ
Night descends. Face your heretic.
โอ้
Cloaked in silver light.
เสี่ยงไปเลยครับ จัดเมนต์ ฟันกวาดไป ขาดทั้งหมด ไม่ไล่เหรอ ยิงเป็นน้องสปาร์คใส่ เหลือสิบเอ็ดจบแล้วครับผม ประมาณนี้ครับ เด็คของ Leona Lux Control ครับ ตอนนี้เล่นเด็ค Leona Lux ครับ เราเล่นได้นะ เจอกับ Leona Yasuo ครับผม อาศัยการเดรเบรกบ่อยๆหน่อย เข้ามาสามครับผมวันนี้ต้องยอม ไปตาเราบ้าง
My faith protects me.
มีไหม ไม่มีตี
Devotion through battle!
เข้าไปสาม เขาเปิดโอกาสให้เรา invoke ก่อน turn สี่มี turn ห้าหกมี นี่ดีกว่า
Bask in her radiant blessing.
เอ้ย แปลกฮะ ของไม่มาเหรอ
The dawn has arrived.
ตันทิ้งไว้ก็ดีนะ
With its light, the Solari will unite the heavens. Behold the sun's holy light.
สามทีละ
Is a leaf's only purpose to fall?
ยาสุโอะ
Burn away doubt! Witness glory!
พาร์ทไปก่อนเลย Leona มา
Carry her light across the mountain.
ต้องโอเค
The sun's splendor revealed.
แปลงร่างครับผม
Follow you to the end. To shine like the sun, you must burn like it.
มา อืม
Strike while the planets align.
ไปนี้ก่อน
Sunlight guide you, my brethren.
ตามด้วยก่อนหนึ่งตัว
Behold the sun's holy light.
เขาทำอะไรไหม
Daylight everlasting! Solari control all that her warmth touches.
อืม ไม่พาร์ทอะ เราต้องเคลียร์กันหน่อย ก็โอเค
Bless the faithful and fear the heretics.
สามสาม
Devotion through battle!
มานาหมดแล้วนี่
Answer to me! Scorching light!
คุ้มสุดก็นี่บล็อกนี่บล็อกนี่ก็ได้
No mercy for heretics.
โอเค
Gaze into the light, cower before our might. The guilty will burn.
เข็ดไป โอเค
Clad in shining sunlight.
Our strength is forever at its zenith.
Blessed daylight surrounds you. Glorious light rains down.
ตีไม่ได้แล้วหนึ่ง
Warriors of the Raharak, our time is now!
We'll follow you to the edge of daybreak.
ไป ตันไปอีกทีนึง
I face my fate, your
เฮ้ยเดี๋ยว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 ต้องลงสักทีเนี่ย
Everywhere I go, the light follows.
Brother, what have
อืมสตันสองตัว
If I told you, would you listen?
ตายเลยว่ะ
Devotion through battle.
ตี
Dishonorable.
Back, unbeliever! Gaze into the light!
เสมือนหนึ่งว่าเราไม่มีอะไรทำต่อแล้วครับโอเค เสมขึ้นมาเอ้ยโยโอเคเซก
Bask in her radiant blessing.
อืมตันไว้ก่อนตัว หนึ่ง
First light illuminates the land.
หกหนึ่งโดนก่อนไอ้นี่โดนสตัน
Bask in the light's radiance.
สนิทเบรดตรงนี้หนึ่งอันก็เคลียร์ทิ้งไปมีแก้ไหม
Wasn't worth both of us.
Pushing my limits!
ฝาแปลงร่างครับยิง Final Spark ครับผม
No more holding back!
หายไปหนึ่งจบแล้วครับผม ลักแปลงร่าง